สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับมหาเวทย์ผนึกมารภาคโมดูโลในตอนที่ สิบสอง ครับและแล้วเรื่องราวเนื้อหาก็ค่อยๆยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับกล่าวได้ครับว่าสงครามระหว่างเอเลี่ยนและมนุษย์นั้นเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเป็นจริงเข้าไปทุกทีแล้วล่ะครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นบทสนทนาของนักการทูตทั้งสองฝ่ายครับอุซามิพูดคุยอยู่กับจาบาโลมาครับอุซามิก็ได้รับแจ้งครับว่าพวกชาวโลกเนี่ยฆ่าคาริอันนะอุซามินี่ถึงกับงงถึงกับเบอเลยครับที่อยู่ดีๆเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นครับทั้งๆที่แหมกำลังมีหนทางกำลังเห็นหนทางที่สองเผ่าพันธุ์นั้นจะอยู่ร่วมกันได้ซะแล้วนะครับผมแต่อยู่ดีๆก็เหมือนจะมีชนวนเหตุให้เกิดความขัดแย้งกันขึ้นมาซะแล้วนะจาบาโลมาบอกครับว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการยืนยันได้รับการยืนกรานมาจากชาวซิมูเลียนแล้วนะว่ามันมีการฆ่าคาริอันจริงๆอุซามิก็บอกว่าโอ้ยเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าครับเนี่ยบนโลกของเราเนี่ยไม่มีคาริอันหรือสิ่งมีชีวิตประเภทนั้นอยู่ซะหน่อยนะแต่จาบาโลมาก็ยืนยันนะครับว่าเขาอ่ะได้รับแจ้งมาว่ามีน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาที่สามของผู้เห็นเหตุการณ์ครับและเขาเนี่ยก็ยังบอกด้วยครับว่ามันมีการฆ่าคาริอันอยู่ที่โตเกียวอุซามินี่ถึงกับหน้าเครียดขึ้นมาเลยครับเพราะว่าที่โตเกียวนั้นมีวิญญาณคำสาปอยู่นั่นเองครับวิญญาณคำสาปนั้นจะพบเจอได้แค่ที่โตเกียวเท่านั้นนั่นเองนะและภาพก็ตัดมาที่แก๊งสามชามารุซึรุงิแล้วก็ยูกะครับยูกะก็อธิบายครับว่านี่รู้หรือเปล่ามารุวิญญาณคำสาปเนี่ยมีอยู่แค่ที่โตเกียวเท่านั้นนะคือตอนที่มันมีการประกาศถึงเรื่องการมีอยู่ของวิญญาณคำสาปในเกมจรดลล้างบางนะก็มีการโกหกว่าปรากฏแค่ที่โตเกียวเท่านั้นนั่นแหละนะและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการควบคุมแหล่งที่เกิดการปะทุของพลังเวทให้อยู่แค่เฉพาะในโตเกียวเท่านั้นเพื่อทำให้เรื่องโกหกนั้นกลายเป็นความจริงขึ้นมายังไงล่ะแต่ก็ใช่ว่าการปรากฏของวิญญาณคำสาปที่อยู่นอกเหนือโตเกียวนั้นจะเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะนะมันก็มีโอกาสที่วิญญาณคำสาปจะเกิดนอกเหนือโตเกียวบ้างเหมือนกันเพียงแต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยมากๆและตอนนี้นะที่โตเกียวนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการบำรุงรักษาเขตแดนคุ้มภัยอยู่เรื่อยๆยังไงล่ะและในช่วงเวลานี้เนี่ยก็กำลังมีการปัดเป่าครั้งใหญ่อยู่ด้วยพูดอย่างหนึ่งเลยก็คือพวกเราเนี่ยต้องคอยกำจัดวิญญาณคำสาปอยู่เป็นประจำยังไงล่ะเพื่อไม่ให้วิญญาณคำสาปนั้นล้นทะลักออกไปนอกโตเกียวและยิ่งช่วงที่มีกิจกรรมพวกนี้เนี่ยเขตแดนก็จะยิ่งรวนแปรปรวนง่ายกว่าปกติซะอีกด้วยนะพอพูดถึงตรงนี้ครับซึรุงิก็มีการบ่นๆนะครับว่าไอ้เรื่องการปัดเป่าครั้งใหญ่เนี่ย <laughs> โอ้ พวกผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยให้พวกนักเรียนเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะนะ มารุก็เลยถามนะครับว่าเอ๊ะวิญญาณคำสาปเนี่ยมันเก่งกันขนาดนั้นเลยหรือนะยูกะก็บอกว่ามันก็มีทั้งพวกเก่งแล้วก็พวกกากนะนะแต่ว่าไอ้วิญญาณคำสาปที่เก่งกว่านักสาปแช่งเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่น้อยเลยแถมพวกวิญญาณคำสาปเนี่ยยังมีอยู่เยอะยั่วเยียดเต็มไปหมดเลยนะนะและเพราะอย่างนั้นเนี่ยอดีตเมืองหลวงก็เลยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าเขตแดนอสุราโตเกียวยังไงล่ะซึ่งเราก็จะเห็นครับว่าโอ้โหที่โตเกียวได้แม่งสยองจัด เหมือนกับดินแดนลี้ลับเหมือนกับดินแดนสนธยานะครับเหมือนกับเมืองลับแลก็ไม่ปานครับเพราะว่าเราวิญญาณคำสาปเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับผมบ้านเมืองนี่คือทรุดโทรมกันแบบสุดๆครับแล้ววิญญาณคำสาปเนี่ยแม่งแบบตัวใหญ่เป้งรูปลักษณ์นี่น่าสยดสยองกันแบบสุดๆนะโดยในพื้นที่ตรงนี้ครับก็มีคนกำลังไล่กำจัดวิญญาณคำสาปอยู่นั่นเองครับการกำจัดวิญญาณคำสาปนี่ก็มีการแข่งขันกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับว่าอ่ะใครกำจัดได้ดีกว่าใครทำคะแนนได้เยอะกว่าอะไรประมาณนั้นนะโดยกฎเกณฑ์ของการกำจัดวิญญาณคำสาปเนี่ยก็มีการระบุไว้ครับว่าต้องมีเจ้าหน้าที่สองคนขึ้นไปเวลาทำการปราบปรามในอาคารนะนะพวกเขาเนี่ยเข้ามาในอาคารครับแล้วก็เห็นว่าโอ้โหมีวิญญาณคำสาปแบบเป็นฝูงอ่ะ แบบคล้ายๆค้างคาวครับผมหน้าตาน่าขนลุกครับและเขาก็เห็นครับว่าเอ๊ะที่ห้องแห่งหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการดึงดูดพลังงานคำสาปไปที่ห้องแห่งนั้นครับเขาก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันมีตัวอะไรอยู่ข้างบนกันแน่เนี่ยฮะซึ่งด้านในเนี่ยวิญญาณคำสาปนั้นก็กำลังไปรวมตัวกันณที่แห่งหนึ่งครับแล้วก็มีคนคนหนึ่งพูดคุยกับวิญญาณคำสาปนะครับว่าเอ้าพวกนายมาจากไหนกันเนี่ยพวกนายเนี่ยกำลังลำบากกันอยู่สินะซึ่งไอ้มนุษย์ที่กำลังกำจัดวิญญาณคำสาปเนี่ยส่องไฟฉายขึ้นมาเลยครับก็พบเจอชาวดาวซิมูเรียครับผมเป็นเจ้าโอซึกินั่นเองครับที่พูดคุยอยู่กับวิญญาณคำสาปครับ ไอ้เจ้าโอซึกิเนี่ยอารมณ์ประมาณว่ากำลังแบบโอ้กำลังทนุถนอมวิญญาณคำสาปอยู่นะเออแต่ภาพนี่ก็ดูแล้วมีความสยดสยองเล็กน้อยถึงปานกลางเหมือนกันนะภาพตามมาที่ทางด้านอุซามิแล้วก็มิโนะครับพวกเขาก็มีการพูดคุยกันอย่างร้อนรนเลยครับพวกเขากำลังคุยกันครับว่าเอ๊ะหรือว่าคาริอันเนี่ยมันก็คือวิญญาณคำสาปกันละครับเนี่ยอุซามิบอกว่ามันไม่น่าใช่นะเพราะว่าพวกเขาเคยบอกไว้ว่าคาริอันเนี่ยมีร่างกายเป็นของตัวเองคาริอันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะใกล้เคียงกับวิญญาณคำสาปอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวิญญาณคำสาปเองเนี่ยก็คงมีรูปจิตใกล้เคียงกับคาริอันไม่น้อยเหมือนกันนั่นแหละเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยรีบติดต่อไปหยุดการปัดเป่าครั้งใหญ่ไว้ก่อนก็แล้วกันนะส่วนพวกเราเนี่ยรีบไปโตเกียวกันแบบด่วนจีเลยส่วนจาบาโลมาครับก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเขาอ่ะขอตามไปด้วยแล้วกันนะจะได้ไปดูให้เห็นกับตาจะได้ไปคลายข้อสงสัยให้เห็นกับตา ตัดมาที่ทางด้านซิลุงิมารุแล้วก็ยูกะอีกครั้งหนึ่งครับพวกเขาก็ยังคงพูดคุยต่อไปเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนเนี่ยแหละครับบอกว่าการเปลี่ยนยันเพื่อรักษาเขตแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายก็จริงอยู่นะแต่ก็ต้องคอยระวังในกรณีที่มีวัตถุต้องสาปสำหรับกันปีศาจวางขั้วไว้ด้วยเช่นกันเพราะยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะคุณลักษณะของวัตถุต้องสาปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปจนบางทีนะจากที่มีไว้เพื่อป้องกันวิญญาณคำสาปเนี่ยมันก็จะกลับกลายเป็นดึงดูดวิญญาณคำสาปเข้ามาแทนมารูก็รู้สึกว่าอ๋อนี่สินะคืองานของนักคุณไสยนะเป็นการทำหน้าที่ที่ดีเลยนะเนี่ยซิลุงยีก็บอกว่าเอ้าแล้วสำหรับนักรบลูเมลล่ะการที่เป็นนักรบเนี่ยมันก็ถือเป็นการทำงานอย่างหนึ่งใช่หรือเปล่ามารูก็อธิบายกันว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะเพราะแต่ละคนเนี่ยการที่จะได้เป็นนักรบเนี่ยก็ต้องให้คาริอันในหมู่บ้านเนี่ยช่วยดูให้ตั้งแต่เกิดนะนะพอลืมตาดูโลกไม่นานเนี่ยก็จะถูกตรวจเช็คเลยว่าสามารถเป็นนักอาคมได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะแล้วคาริอันที่จะชี้ชัดได้ว่าใครสามารถเป็นนักรบได้เนี่ยต้องเป็นคาริอันที่มีลักษณะพิเศษที่ชาวลูเมลนั้นสักการะมาตั้งแต่ สองพัน ปีก่อนนู้นเลยนะครับโอ้โหสักการะมานานเกินนะผมเพราะว่าคาริอันมันไม่มีอายุขัยนะเออเป็นอมตะนั่นเองนะมารุยังกล่าวด้วยความภาคภูมิใจอีกด้วยครับว่าชื่อกลางของเขาเนี่ยก็ได้คาริอันเนี่ยตั้งให้เขาด้วยนั่นเองครับผมและคือชื่อแม่งอย่างยาวนะไอ้เจ้ามารุนะตัดมาที่ทางด้านคณะทูตครับตอนนี้พวกเขามาถึงที่โตเกียวแล้วจ้าแต่นั่นแหละพอมาถึงเนี่ยพวกเขาก็เห็นร่องรอยการต่อสู้ครับอุซามิก็รู้สึกว่าโอ้ยเรามาช้ากันเกินไปเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบจัดการให้เองครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ายาคุมารุนะครับผมเจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยแหละครับมีการปะทะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามอยู่ครับก็มีการติดต่อแจ้งไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเจอชาวดาวซิโมเลียมาขัดขวางเขาระหว่างการปัดเป่าใหญ่อยู่นะเขาเนี่ยต้องขอกำลังเสริมแบบเต็มรูปแบบโดยด่วนเลยซึ่งเราจะเห็นว่ามีวิญญาณคำสาปตัวหนึ่งครับผมโดนตัดคอไปแล้วด้วยนะและแล้วครับเราก็จะเห็นว่ามีชาวซิมูเลียเนี่ยโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยครับผมเดินเข้ามาหายาคุมารุเรื่อยๆครับยาคุมารุก็รู้สึกว่าโอ้โหกูซวยแล้ว ยาคุมารุชี้หน้าด่าไปนะครับว่าเฮ้ยพวกแกเนี่ยเป็นคนลงมือก่อนนะโว้ยซึ่งเราจะเห็นว่าชาวดาวซิมูเลียเนี่ยเออมันมีแบบน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาที่สามด้วยครับแต่แล้วครับผมก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะปะทะกันครับก็มีการใช้อาคมของอุซามิครับเปล่งเสียงออกมาว่ารอเดี๋ยวครับผมอ่าเป็นการใช้อาคมวาจาคำสาปของอุซามินั่นเองครับอุซามิก็บอกกับยาคุมารุนะครับว่านี่ใจเย็นก่อนตอนนี้เนี่ยการปัดเป่าใหญ่เนี่ยถูกระงับแล้วนะยาคุมารุก็รู้สึกไม่พอใจนะครับว่าพูดอะไรกันล่ะครับเนี่ยอุซามิพยายามอธิบายครับว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับวิญญาณคำสาปให้กับชาวซิมูเลียฟังมากพอนะนะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวกเราเนี่ยพยายามเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลด้านไสยเวทนั่นก็เลยกลายเป็นเหตุให้เกิดเรื่องอย่างครั้งนี้ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยต้องถือว่าฝ่ายเราเองเนี่ยก็มีความผิดพอๆกันนั่นแหละนะยาคุมารุเถียงนะครับว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยทำไมเจ้าหน้าที่อย่างอุซามิเนี่ยต้องมาขัดขวางการปัดเป่าครั้งใหญ่ด้วยอุซามิก็เลยบอกความจริงไปครับว่านั่นก็เป็นเพราะว่าวิญญาณคำสาปกับคาริอันเนี่ยมันแทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลยยังไงล่ะยาคุมารุนี่ถึงกับหยุดชะงักไปเลยครับส่วนทางด้านโอซึกิมีการถกเถียงกับคลอสครับคลอสก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆก่อนสิทุกคนไอสิ่งพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่คาริอันนะมันเป็นวิญญาณคำสาปต่างหากเล่าโอซึกิก็บอกว่าเฮ้ยอย่าพูดอะไรบ้าๆสิใครจะไปเชื่อเรื่องราวพันนั้นเล่าลองดูที่ดวงตาที่สามนี่สิน้ำตาไหลมาขนาดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นคาริอันไม่ผิดแน่โว้ยแต่คลอสก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคาริอันจริงเนี่ยความเสียหายที่ตามมาจากการหลั่งน้ำตาเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้หรอกนะลองดูที่ซากสิซึ่งเราจะเห็นว่าซากของวิญญาณคำสาปเนี่ยมันค่อยๆสลายหายไปนะคลอสก็เลยอธิบายต่อไปครับว่าวิญญาณคำสาปมันก็คือกลุ่มพลังงานโลลอกาในวงเล็บครับโลลอกาก็คือพลังงานคำสาปนั่นแหละครับเออมันเป็นภาษาเป็นวิธีเรียกของชาวต่างดาวเขานะเป็นกลุ่มพลังงานคำสาปในตัวของชาวญี่ปุ่นซึ่งจับตัวเข้าด้วยกันโดยไม่ได้เจตนาพวกมันเนี่ยไม่ใช่คาริอันเลยแต่โอซึกิก็เถียงนะครับว่าเฮ้ยถึงยังไงก็เธอนะนายเองเนี่ยก็ได้ยินเสียงพวกมันไม่ใช่หรือไงคลอสก็บอกว่าโอ้ยโอซึกิฟังกูหน่อยเธอขอร้องละนะตอนนี้เนี่ยช่วยสงบสติอารมณ์ก่อนได้หรือเปล่าฉันขอร้องละ เรียกว่าคลอสตอนนี้ครับผมก็ไม่อยากจะให้มันเกิดการปะทะบานปลายอะไรไปมากกว่านี้ครับส่วนทางด้านจาบาโลมาครับก็มีการกล่าวขอโทษอุซามินะครับบอกว่าพวกเขาเองเนี่ยก็ผิดเหมือนกันนะที่ปล่อยให้มีคนลงมาจากยานแล้วก็เข้ามาในเขตโตเกียวโดยที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้รับอนุญาตใดๆเลยนะอุซามิเองก็บอกว่าถ้าไล่เรียงเหตุผลกันตามจริงเนี่ยสาเหตุก็เกิดจากฝ่ายอุซามิเหมือนกันนะครับผมที่เขาเนี่ยระวังตัวมากเกินไปจนขาดความจริงใจพวกเขาเนี่ยก็ต้องขอโทษเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันซึ่งนั่นแหละครับผมไอตัวปัญหาสองคนนะครับอย่างโอซึกิแล้วก็อย่างยาคุมารุเนี่ยดูจากสีหน้าท่าทางพวกเขาก็ไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วนะครับที่เผ่าพันธุ์ของพวกเขาเนี่ยต้องไปขอโทษฝ่ายตรงข้ามนะ <laughs> จะไปขอโทษมันทำไมอะไรอย่างนี้นะทางด้านจาบาโลมากับอุซามิเนี่ยครับผมอ่ะก็มีการพูดคุยซุบซิบซุบซิบกันนะครับว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยรีบแยกย้ายกันก่อนดีกว่านะเออจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์เรื่องราวบานปลายไปมากกว่านี้ครับอุซามิเองก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับว่า แยกย้ายกันก่อนดีกว่านะแล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยค่อยติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับโดยตอนนี้เราก็จะเห็นว่าคลอสนั้นมีการเอื้อมมือไปจับสัมผัสอาวุธที่เขาพกมาครับและไอ้เจ้ายาคุมารุก็สังเกตเห็นครับและเจ้านี่ก็แบบมีสีหน้าตึงเครียดเคร่งเครียดขึ้นมาในทันทีครับตัดมาที่ทางด้านแก๊งสามชาอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากการบำรุงรักษาเขตแดนเนี่ยโอ้มันก็เป็นงานที่มันมีความลำบากเหมือนกันนะครับตัวมารุก็เลยถามนะครับว่าทำไมไม่เอาของพวกนี้เนี่ยไปไว้ในสถานที่เข้าถึงที่มันง่ายๆกว่านี้ล่ะยูกะก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะเพราะมันเกี่ยวข้องกับหัวใจสำคัญของเขตแดนยังไงล่ะถ้าเกิดไม่เอาไว้ที่สูงไปเลยก็ต้องเอาไว้ในที่ที่ต่ำไปเลยหรือไม่ก็ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีความพิเศษที่มันแตกต่างกันไปนะนะก็เป็นงานที่ลำบากเหมือนกันนั่นแหละนะแถมตอนนี้เนี่ยนักอาคมยังขาดแคลนอีกต่างหากถ้าได้คนของลูเมลมาช่วยงานพวกเราเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะพอพูดมาแบบนี้ครับเจ้ามารูก็ปิ๊งไอเดียเลยนะครับว่าเฮ้ยจริงด้วยถ้าอย่างนั้นเนี่ยงานแบบนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็สามารถทำประโยชน์ให้ต่อโลกได้นี่นะโอ้โหนี่แหละคือหนทางที่พวกเราเนี่ยจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ทำประโยชน์ให้กันได้ครับและแล้วครับผมในวันนี้ครับหลังจากทำงานทำภารกิจของพวกเขาเสร็จแล้วครับพวกเขาก็แยกย้ายกลับบ้านอะไรกันไปครับมารุไปทางยูกะไปทางซิลุงิไปทางครับแล้วประเด็นคือซิลุงิกับยูกะทำไมมึงแยกกันวะ ได้ข่าวว่ามึงเป็นพี่น้องกันไม่เหรอมึงอยู่คนละบ้านกันเหรอหรือยังไงนะเหตุการณ์กลับมาที่โตเกียวอีกครั้งหนึ่งครับปรากฏว่าคลอสโดนยิงจ้าโอ้โหคลอสกูโดนยิงเป็นรูเบลเลอร์เลยโอ้โห โอซึกิตกใจนะครับผมซึ่งไอคนที่ยิงเนี่ยก็คือเจ้ายาคุมารุนั่นเองครับอุซามิก็ด่าดิครับว่าเฮ้ยมึงจะยิงกันทำไมล่ะเนี่ยไอเจ้ายาคุมารุก็บอกว่านี่ก็เห็นอยู่แล้วไงว่าไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันกำลังจะจับอาวุธเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายนั้นเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนนะซึ่งนั่นแหละครับผมพอมันมีการยิงออกมาแบบนี้เนี่ยฝ่ายซิโมเลียนะครับผมกำลังเดือดดาลเลยครับผมจะไปเล่นงานพวกมนุษย์แล้วล่ะครับจาบาโลมาพยายามห้ามใหญ่เลยนะ ส่วนนักอาคมของฝ่ายมนุษย์ครับเตรียมชักดาบจ้าบอกว่านี่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเนี่ยผมขออนุญาตป้องกันตัวนะครับกำลังจะบวกกันแล้วนะครับในตอนนี้นะทางด้านอุซามิครับผมเตรียมใช้อาคมนะฮะเพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ครับแต่และแล้วครับผมอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับเขาถามว่านี่กำลังทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ยคนคนนั้นก็คือดาบูล่านั่นเองจ้าโอ้โห ดาบูล่าโผล่มาปุ๊บทุกคนเงียบกริบนะครับผมระดับพิเศษเทียบเคียงได้กับซูกุนะนั้นปรากฏตัวขึ้นมาแล้วล่ะครับบอกเลยครับว่ากำลังมันเลยนะ <laughs> การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับแต่นั่นแหละครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคิดว่าดาบูล่าจะบวกจะต่อสู้และเปิดสงครามเลยไหม ครับหรือว่าดาบูล่านั้นเนี่ยจะยังไม่ต่อสู้จะยังยึดถือแนวคิดที่อยากจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติและยังไม่ก่อสงครามเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ